สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถสปอร์ตสายพันธุ์สวีเดนที่มีไม่กี่คันในประเทศไทยมาให้ชมค่ะ นั่นก็คือเจ้า Volvo C เจ็ดสิบ Convertible ค่ะ เป็นรุ่น Limited Rare item คำพูดนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะ เพราะสวยทุกมิติ คันนี้เป็นรถมือเดียวออกศูนย์ Volvo Thailand โดยตรงเลยนะคะ มีไม่ถึง เจ็ด คันในประเทศไทยค่ะ บอดี้สวย ไมล์น้อยแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล สภาพสวยสมบูรณ์มากค่ะ เจ้า c เจ็ดสิบ เป็นรถทรงสปอร์ตสี่ที่นั่งค่ะ ภายในเหมือนป้ายแดงเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นหลังคาแข็งนะคะ สามารถเปิดประทุนได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งใช้งานได้ปกติค่ะ คันนี้บอกได้เลยนะคะว่าหายากมากค่ะ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีคนปล่อยกัน ส่วนใหญ่เน้นสะสมค่ะ สิบ ปีถึงจะมีหลุดมา หนึ่งคัน แล้วคันนี้นะคะ สภาพสวยอย่างกับนางงามจักรวาล หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ คันนี้มีเล่ม Bookservice กุญแจรีโมทครบให้ สอง ชุดเลยค่ะ พร้อมจับมือไปโอนที่ขนส่งฟิลแฟร์เลยค่ะ สามารถสอบถามได้โดยการแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะคะ